ทองหล่อโมดิฟายผมก็พามาชมชุดยิงหลังเนาะเป็นดอก12 นิ้ว แม่เหล็ก180 2ก้อนครับผมเนาะ25 มิลครับผม เสียงกลางก็จะมี8 นิ้วครับผมเนาะ8 นิ้ว4 ดอก แล้วจะมี10 นิ้ว10 นิ้ว1คู่ แล้วจะมีแหลมแหลม6 ดอกครับผมเดี๋ยวมาดู น้ำจิ้มมาดูรายละเอียด นี่ครับผมเนาะ เสียงกลางก็จะเป็นนี่ครับบอร์ดบ้านครับผมเนาะเป็นบอร์ดของพีผมแปลงนี่เลยครับผมเนาะ จะประมาณนี้ขับ sub ก็ นี่ครับผม 3,000 วัตต์นะ 3,000 วัตต์ ตีก็จะรักหญ้าครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูว่าจะไพเราะเสนาะหูแค่ไหนครับผมมาลองฟังกันดู
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็น ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้า ว่าข้าล้าสมัยสุดที่เองทนได้ ตามใจเองเธอแก้วตา จะเปิดหรือใจข้าก็ยังเคยมุงแบบของข้า เองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เองจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อย ไอ้หนุ่มบางใน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเองช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้อง มาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหน่อย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงหู ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบันข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย